กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะก็อยู่ผมนะฮะDefense เนาะ Tower นะฮะเอ้ย Tower Defense นะฮะขออภัยด้วยนะ จำชื่อเกมไม่ได้อีกแล้วนะฮะก็เป็นเกมที่เป็นผู้พัฒนาจาก King Red นะได้พัฒนามาเนาะคล้ายๆเกม Ark Knight นะครับผมก็ ผมก็จะเอาเกม มาให้ดูตั้งนานแล้วครับผมแต่ว่าเกมมันเยอะช่วงนี้ไม่มีเวลาว่างนะฮะก็มีเวลาว่างก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะว่าตัวเกมเป็นแบบไหนนะฮะ เผื่อเพื่อนๆที่อยากดูก่อนว่าน่าสนใจไหมจะได้โหลดไหมอะไรเงี้ยนะผมเนาะ ก็เป็นเกมคล้ายๆ Arknights เลยนะฮะแต่ผู้พัฒนานี่จะเป็นของKing Red นะฮะ ก็น่าสนใจมากเนาะ นี่ฮะตัวละครก็จะเป็นแบบนี้เลยไซส์2D side scrolling เนาะ เนี่ยก็ จัดไปเลยนะครับผมนะใครที่ชอบแนวนี้ก็อย่าพลาดเลยนะฮะก่อนอื่นเลยก็จะเข้าเกมนี้ได้ก็ต้องปิด เป็น มือถือเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะภาษาไทยนี่เข้าหลายรอบแล้วเข้าไม่ได้นะฮะนึกว่าเกมมันบั๊กนะฮะ ไปดูในเพจเขาบอกว่า ต้องใช้นี่เนาะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะฮะผมนี่ก็ ค่อยๆเล่นไปนะผมเนาะ ก็เล่นตามที่ PC แนะนำผมก็ไม่เคยเล่นแนวนี้หรอกทั้งผมนะ นี่ผมก็ใช้ โปรแกรมจะลองเล่นนะฮะ ตอนแรกก็มีปีศาจเข้ามานะฮะแล้วก็ไม่มีอะไร ก็จัดการปีศาจธรรมดาไปเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเกมมันเหมือนแบบ เซิร์ฟเวอร์มันเหมือนคนเล่นเยอะหรือเปล่านะฮะก็ ขนาดผมใช้สายแลนนะฮะ ก็โหลดใน Taptap เลยนะฮะเดี๋ยวเอาลิงก์ Taptap ทิ้งมาให้ด้วยนะฮะ ก็มาดูบรรยากาศเกมกันเลยจริงๆเลยนะฮะตะกี้ก็อาจจะเป็นแบบตัวอย่างในการ อันนั้นสักหน่อยหนึ่งนะฮะน้ำจิ้มนะฮะในการต่อสู้แต่อันนี้จะมีตัวละครมา2ตัวนะฮะ มันให้กดคูณ1คูณ2 auto อยู่ตรงนั้นนะฮะ ให้กดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เล่นเลยนะฮะ ตอนแรกก็กดช้าๆก็ได้นะใครแบบไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เพราะว่าถ้ากดเร็วไปศัตรูมันจะเดินมาไวมากเราจะตั้งป้อมไม่ทันนะฮะ ตอนนี้เกมจะบอกแล้วว่าเราจะต้อง อันนี้มันเขียนว่าดาบเนาะ แล้วก็เอาตัวดาบไปวางตรงนี้นะผมนะ เสียงไมโครเวฟผมเองนะฮะ เตรียมตัวจะกินข้าว แต่ทำคลิปก่อนนะฮะ นี่ฮะมันจะมีบอกมันเลยว่าตัวดาบตำแหน่งดาบอันนี้เป็นตำแหน่งธนูนะฮะ นี่ครับผม วางเข้าไปนะฮะ อันนี้บังคับโดนได้นะฮะ นี่ฮะภาพก็จะสวยๆแบบนี้แหละนะฮะ ตอนนี้เร่งเร่งเร่งสักหน่อยให้มันเดินไวๆสักหน่อย ได้แค่คูณ2เนาะ สัตว์ประหลาดก็จะเดินมาเนาะก็ใครที่เข้าเกมจะเห็นว่า cutscene เป็นยังไงก็เห็นเลยนะฮะ cutscene แบบดูดีมากนะมีการวุ่นวายในเมือง มีตัวละครแปลกๆจะบุกเมืองนะครับผม แค่นี้เลยครับ มันก็แนะนำเบื้องต้นเนาะ2ตัวละครนะฮะเดี๋ยวคงจะมีการเก็บตังค์อัพตัวละครนู่นนี่นั่นนะฮะเปิดกระชงกระชานะมีทุกอย่างนะฮะ เกมมันเปิดจริงแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะฮะเปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะไม่รู้เพราะอะไรถึงเข้าไม่ได้นะฮะ เล่นโปรแกรมจำลองก็เปลี่ยนภาษาด้วยนะครับผมเนาะ รอมันโหลดสักครู่นะเหมือนคนเล่นเยอะมากนะเกมนี้ มาเป็นเกมยุคใหม่นะคู่แข่งของ Arknights นะฮะ ก็ลองดูครับใครเป็นสาวกเกมแนวนี้ก็มาลองโหลดลองเล่นดูได้นะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะ เนี่ยภาพมันก็สวยคัดทรง cutscene ตัวการ์ตูนนะครับผมเนาะ นี่ฮะอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะเว้ย อันนี้เห็นพอดีก็ นี่ฮะโคตรเท่เลยอ่ะนะฮะมีโน้ตบุ๊กติดอันนี้ด้วยนะฮะโดนนะครับผม อ่ะกด skip ข้ามเลยนะผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เวลาจะวางตัวละครเราก็ต้องดูด้วยนะนี่เห็นไหม ใช้ตัวดาบนะฮะวางตรงนี้ไป กดคูณ2นะฮะให้ตัวละครมันเดิน มาแล้วครับผม ดุบดับดุบดับไอ้ยะ ดุบตับดุบตับ อีกตัวหนึ่งวางตรงไหนไม่เห็นนะเนี่ยนะฮะ เอ้ยอีกตัวหนึ่งวางตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงวางข้างบนบนโอ้โหโถมันมองไม่เห็นขออภัยนะฮะ นี่เห็นไหม สวยนะเนาะ ถึงจะเป็น side scroll นะฮะ 2D ก็ มันก็ยังมีแบบมุมบนมุมล่างนะฮะให้ดูนะครับผมเนาะ อย่างนี้มันจะได้ง่ายๆเนาะมันแบบไม่ต้องแบบเอ้ยมี3มิติมากโอ้ศัตรูออกมาทางซ้ายขวาหน้าหลังเงี้ยมันก็ยากเนาะ มีแบบอย่างนี้แหละออกมาง่ายๆอย่างเงี้ยดีนะโจมตีได้สบายๆ ช่วงแรกกดคูณ2ก็ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่า ตัวละครเรายังแรงอยู่นะเอามาช่วยสาวน้อยคนนี้นะเฮ้ยจะเป็นลมเป็นลมโถ นะฮะ ถ้าเป็นลมแบบนี้ต้องมาเป็นลมบ้านผมนะฮะ เดี๋ยวจัดให้นะฮะ อ่ะก็ได้ของมาด้วยนะครับผมอ่ะก็ได้น้องตัวนี้มาด้วยเฮ้ย ธนูนี่ฮิวได้ด้วยเหรออ๋อน่าจะเป็นตัวฮิวแจกมานะฮะ เฮ้ยได้ตัวฮิวมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูหน่อยความสามารถของน้องคนนี้นะฮะ น่ารักแบบนี้มีอะไร มีความสามารถอะไรบ้าง อันนี้ก็เท่จริงๆนะฮะ อุ้ยเล่นไม่ยากครับแม่งมีภาษาอังกฤษกำกับไว้หมดเลยใต้ภาษาญี่ปุ่นนะฮะอย่างนี้ง่ายอยู่ สมพรต้องเปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นอังกฤษ <laughs> เอาละครับ level up นะฮะก็เรามีตอนแรกเนาะ นี่มันอยู่8อันนะแล้วก็ up ไปนะฮะ เล่นไม่ยากครับผมถึงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นก็มีภาษาอังกฤษกำกับนะฮะ พยายามหัดเล่นเกมนอกไว้ด้วยนะอย่าเล่นแต่เกมภาษาไทยเพราะว่าเกมภาษาไทยไม่ค่อย มีเกมยักษ์ใหญ่อะไรเข้ามาเท่าไหร่นะฮะ เล่นเซิร์ฟนอกมันจะได้เปรียบเวลาเกมพวกนี้มันเข้าไทยเงี้ย เราก็เล่นได้ยาวๆไปเลยนะฮะ ไอช่วงรอตรงนี้ช้าหน่อยนึงนะขออภัยด้วยนะ ไม่รู้มันช้าเพราะอะไรนะ น่าจะเป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์นะประมาณนั้นแหละนะฮะ อ่ะมาดูอีกนะฮะ มาดูอีกหนึ่งตานะฮะ นี่ฮะมันเหมือนช้าๆ lag ๆไม่ lag นะ แต่ตรงนี้มันโหลดช้าอาจจะแบบ เตรียมฉากเตรียมอะไรเงี้ยนะฮะ เอาแล้วครับผม อย่างเงี้ย เพเลย อันนี้เป็น gauge นะฮะเนี่ยมันจะใช้12 gauge 16 gauge นะครับผมเนาะ อ่ะอันนี้วางตรงนี้จุดเดิมเลยครับผม วิตัวนี้สวยว่า พอเห็นตัวละครแล้วผมอยากเล่นเลยว่ะ ไม่เคยเล่นแนวนี้เลยนะ ถ้าเห็นแล้วแบบแนะนำได้อยู่เพราะเกมมันดีเนาะ เห็นแล้วอยากเล่นเนี่ยดู ulti ก็มีด้วย ก็ดู ulti นะ โอ้โห กดใช่ไหม <laughs> ถามใครล่ะ ulti แล้วก็ buff นะดาบซามูไร กดใช่ไหม โอเค โอ้โหสวยว่ะ นี่ฮะฟันซิกแซกได้ด้วยนะฮะ เอ้ยแจ่มนะแจ่มไม่เคยเห็นแนวแบบนี้แบบใช้ท่าไม่ตายแบบนี้ เอ้าลืมเอาเพื่อนมาช่วยนะฮะโถ นะฮะ เวรกรรม ก็ยังว่าอยู่ อ๋อต้องลาก พยาบาลนะฮะผม นะหน่วยพยาบาลเนาะนี้ เลือดเต็มหลอดนะฮะ ก็ยังว่าอยู่ทำไม <laughs> ลากได้ไหม อ๋อลากได้ถ้าอย่างเงี้ยลากได้นี่ไงนี่ ลากได้แล้วก็กดให้ตรงจุดนะฮะ กดแบบ ลากไปให้ตรงตัวแรกนะผมมันจะใช้ท่าไม่ตายให้นะผม วิ่งน่าเล่นมากครับผมอย่างนี้สวย แต่ผมแม่งเล่นหลายเกมชิบหายเลย <laughs> ฟาร์มแทบไม่ไหวแล้วหมีแพนด้านะฮะตอนนี้ขอบตาดำมากนะฮะ ตอนนี้ฝากไปด้วยนะถังซาน SD แล้วก็ถังซานไต้หวันนะฮะสองเกมเลยนะฮะ แล้วก็ Re:Zero ตอนเช้าด้วยนะฮะภาพสวยมากน่าเล่นมากแนวตั้งนี่ต้องยกให้ Re:Zero เลยนะฮะ มีภาษาอังกฤษกำกับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวนะฮะ มีภาษาอังกฤษกำกับทุกด่านทุกฟังก์ชันนะฮะง่ายๆเกมก็จะสอนนะฮะผมเนี่ยมีอะไรปุ๊บ ฉากนี้ต้องใช้อะไรนะฮะสัตว์ประหลาดอะไรนะฮะ อันนี้อะไรนี่อะไรนะฮะกดไป สมัยนี้มีมือถือ2เครื่องก็ดีนะฮะอีกเครื่องนึงก็ใช้แอปแปลภาษานะ อ่ะโหลดช้าอีกแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคลุยนะครับผมกด skip ข้ามเลยนะฮะ อ่ะตอนนี้มาในร้านมินิมาร์ทนะฮะ วิสวยดีตัวละครเฮ้ยทำไมทำตัวละครสวยจังวะ สัตว์ประหลาดจะมาตรงนี้เราจะมาช่วยผู้หญิงนะตรงนี้ นี่หนุ่มหล่อดักตรงนี้เลยนะฮะเลื่อนได้ไหม เฮ้ย จะเลื่อนไปตรงนี้เลื่อนได้ไหมไม่ได้นี่หว่า อันนี้ล่ะตามจริงเราต้องย้ายนะฮะนี่ ต้องย้ายอุ้ยย้าย80กว่าวิโอ้โหต้องย้ายอยู่ตรงนี้นี่ เซ็งและซวยเลย เกตมานากว่าจะขึ้น23โอ้โห มันต้องเอาตัวแทงอยู่ด้านหน้านะฮะ support อยู่หลังโอ้โห ทันไหมไม่ทันนะฮะ นางเอกจะตายอยู่แล้วเชียว นี่ธนูยิงตรงนี้ ผมนี่พลาดเลยนะไม่เคยเล่นนะฮะ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่58วิ โหไม่ทันนะสงสัยต้องเล่นใหม่ละทรง23วินะฮะ ทันไหมเนี่ยไม่น่าทันวะ39วินะฮะโอ้ยมี sniper เอ้ย ไอ้ห่าเอ้ยไอ้ ตัวกลายพันธุ์ถือ sniper มาด้วยเฉยเลย นี่ฮะทำให้ตายเอ้า อ๋อจะอยู่ในวงล้อมต้องเข้ามาใกล้ๆก่อนนะฮะ นี่ไง อันนี้ล่ะ ถ้าไม่ตาย อ๋ออยู่ในพื้นที่ โถไอตัวตำรวจใกล้ละ7 6 4 3 2 1โอ้ผ่านพอดีครับผม <laughs> เกือบไม่รอดนะฮะอันนี้เกือบตายนะฮะ ก็ต้องเอาแท้งยืนตัวแรกนะวางตำแหน่งดีๆนะผมเนาะ ดูดิฮะภาพโคตรสวยเลย โอเคนะอันนี้ก็บอกตำแหน่งประมาณว่า พิกัดนี้ช่วยคนได้แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ เอาละครับผม ก็แนวนี้เลยยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะก็จะมีระบบ summon ด้วยนะใช่ไหม ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคนละ1ไลค์คนละ Subscribe ด้วยนะผมเนาะ ยังไงก็จะเป็นเกมนอกเกมในเกมในก็จะนำคลิปมาให้ดูนะฮะว่า gameplay ต่างๆนะ ว่ามันน่าเล่นไหมบางเพื่อนบางคนก็ความจำเต็มแล้วก็ ดูผมเล่นก่อนก็ได้นะค่อยตัดสินใจว่ามันน่าเล่นไหมภาพมันเป็นยังไงนะฮะ ถ้าชอบก็ลบเกมเก่าทิ้งเลยทันทีนะฮะ แจกมาปุ๊บมีตัวทองมาให้เลยนะครับผม1ตัวนะ SSR 1ตัว ไม่รู้มันล็อกหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมันอ๋อให้รีจนกว่าจะได้อ๋อ รีจนกว่าจะพอใจนะฮะผมโอ้โห นี่ฮะรีจนกว่าจะพอใจให้ตัวนี้สวยวะ แดคูล่านะเอาเลยนะผม เอาแดคูล่ามาใช้ก่อนเลยนะฮะ เล่นแป๊บเดียวนะฮะรีจนกว่าจะพอใจนะฮะ สุดยอดมากเกมนี้ แฟร์มากนะฮะแฟร์มากๆ หรือว่ามันต้องทำหลายตัวมานะครับผม ไปลุยด่านดูนี่มันใช่เราใช้แดคูล่าไหม กะว่าแดคูล่าดูดเลือดไม่ต้องใช้ฮิวอ่ะ <laughs> แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ผมชอบแนวพวกปืนพวกไอ้นี้ดีกว่าซามูไรนะมีหลายตัวนะพยายามรีหาเอานะฮะ ถ้ารีได้ตัวดีๆตัวที่อวยที่ชอบก็เล่นได้ยาวนะเนาะ เดี๋ยวตรงนี้มันโหลดนานหน่อยนะฮะ เล่นให้ดูอีกสักตานะครับผมก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ยังไงนะฮะ มาแล้วอู้ไม่ใช่ว่ะเดคูล่าไม่ได้ลง อันนี้คงจะแนะนำเรื่อยๆเลยเนาะเดคูล่าคงลงตัวหลังนะผมนะนี่นะแนะนำแล้ว เดี๋ยวเก็บมานาครบก็ อันนี้มันแนะนำอะไรนะฮะแนะนำยาวมากนะฮะ แนะนำการเปลี่ยนตำแหน่งเห็นไหมผมว่าแล้ว แนะนำการเปลี่ยนตำแหน่ง เอานี้เข้ามาอยู่ตรงนี้แทน นี่ตัวปืนมันโคตรเท่เลยว่ะ อะไรอีกนะครับผม เอาตรงนี้มาแทนตำแหน่งนี้โอเค อันนี้ปืนพกสั้นอ๋อสองตัวย้ายตำแหน่งนะฮะ แล้วเอาสองตัวนี้มาแทนอะไรเงี้ยเนาะ คูณ3ได้ไหมมีไม่มีฮะมีคูณ2
Look behind your back.
สวยนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็ gameplay ในแนวนี้แหละใครเล่นจริงจังก็นะฮะ หาตัวละครสวยๆเอารีหานะ30 ครั้งนะต้องได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนภาษาด้วยเป็นภาษาอังกฤษนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่ กับคลิปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะยังไงก็ ผมง่วงนอนแล้วพูดผิดพูดถูกแล้วนะฮะยังไงก็ขอบคุณมากที่มาร่วมชมคลิปนะฮะยังไงก็ขอให้สนุกกับเกมนะฮะเล่นยาวๆใครจัดยาวๆก็เล่นไปเลยนะฮะเพื่อความสุขของตัวเองนะฮะผมเนาะอยู่บ้านเล่นเกมนะฮะระวังโควิดกันด้วยนะฮะดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับผม